เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แฮชแท็กร้อนระอุ แบนน็อตวรฤทธิ์พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งประเทศไทย เมื่อไม่นานมานี้เกิดประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ เมื่อเพจหนึ่งตั้งคำถามว่า หากปล่อยให้เอกชนซื้อวัคซีนเองกับบริษัทเจ้าของ หากเกิดอาการแพ้ยาจนเสียชีวิต ใครจะรับผิดชอบ เหล่าชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มเพชรกรุณพลที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า นี่คือสักแต่ว่าเขียนเอาใจรัฐบาลใช่ไหม หนึ่ง ตายมากี่คนแล้วกับวัคซีนที่ไร้คุณภาพ พอตายก็บอกจากโรคประจำตัว ถ้าไม่ไปฉีดเขาจะตายเร็วแบบนี้ไหม กับโรคประจำตัวเนี่ย สอง เอกชนเขายอมรับความเสี่ยงจากค่าชดเชยเองก็ไม่ให้เขาซื้อมาใช้และเจ้าตัวก็ยังร่ายยาวถึงเหตุผลต่างๆอีกมากมายหลายข้อ พร้อมทิ้งท้ายว่า กูเข้ามาเสือกมึงแค่นี้แหละนะ ขณะที่น็อตก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบเพชรว่าเรื่องของมึง เพชรก็ตอบกลับเพื่อนว่าแต่เรื่องของมึงปลอมนะ น็อตก็สวนกลับเพื่อนเช่นกันว่า ก็แล้วแต่มึงจะคิดนี่มันเรื่องของกู ขณะที่เพชรตอบกลับเพื่อนรักอีกว่าคือกูไม่ได้คิดไปเองไง มันคือข้อเท็จจริงและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ไม่ใช่มโนแบบบทความที่เขียนหลอกคน แต่มึงก็เลือกที่จะเชื่อในแบบของมึง กูเอาข้อมูลมาให้เพิ่มเท่านั้นแหละ เวลาไปคุยกับใครจะได้ไม่อาย เวลาเขาตอบกลับมา ก่อนน็อตจะตอบกลับเพื่อนว่าขอบคุณ ล่าสุดโลกโซเชียลก็ร้อนฉ่าถึงกับติดแฮชแท็กแบนน็อตวรฤทธิ์พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์แถมจี้ไปถึงมดดำคชาภาว่ารายการแฉไม่ต้องมีน็อตก็ได้ หรือมดดำแค่อยากหางานให้เพื่อนทำ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย